เป็นได้โทรศัพท์เจ้าเปลี่ยนนะบ่เปลี่ยนใช้ลักเก่าแล้ว
ดักเก้าหั้นแหละมันหักเปลือง
เปลือง
แรงอยู่แต่ว่ามันแบบสองมื้อหั้นนะ
อืมเน็ตนี่คือเฮาเติมนี่ปกติเจ้าใช้ลักหยังลักเจ็ดบ่แต่ก่อน
เทื่อหนึ่ง แม่น ดักเจ็ดแต่ก่อนน่ะ
ได้จักมื้อ
ดักเจ็ดนั่นประมาณได้สี่ห้ามื้อนี่แหละ
อืมแต่มัน
แต่ว่ามันช้าแรงก็เลยแบบแม่น
ช้า แต่ว่าเปลี่ยนใช้ลักเก่าเลยซะ
ดักเก้านี่แรงอยู่
แพงอยู่แต่
หากบ่ได้สู้เติมรายเดือนเนาะมีแต่เติมแบบเป็นมื้อหั้นนะ เป็นบัตรเทื่อละใบหั้นนะ
อืม กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนบ่ว่าพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวคำบ้านนาอีกแล้วเลยกลับมาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้กลับมาหาทางสาวบุญมีเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะก็บ่ได้แวะมาเยี่ยมมายามเพิ่นแต่โลนแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าเป็นจังใดเรื่องความฮักของสาวบุญมีเนาะมีคนคู่ใจแล้วบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็ทางสาวบุญมีเพิ่นก็อยู่เฮือนพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่ะสบายดีเด้อน้องละโดยบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่นะอืมหยุดบ่
แม่น
อืมปกติได้ซะ
ปกติก็ไป
ไป
วันศุกร์แม่น
อืมมื้อวันจันทร์นี่ไปบ่นี่
ก็พังเบิ่งก่อน
ฟังเบิ่งก่อนเกี่ยวแล้วบ่เข้านะ
แม่น ยังอยู่
ยังบ่ทันเกี่ยว
แม่น
อืมคือว่าแหละเนาะรอผลอาเพราะว่าช่วงนี้ก็ยังฝนยังอยากตกอยู่
แม่นแม่น
ครึมๆอยู่ <laughs> เป็นจังไดคุยคุยกับทางหนุ่มทางใดเนาะเรียน
ก็ แน่ ฝั่งไทยพร้อมฝั่งลาวพร้อม
อืม
แม่นแล้วก็หลายคนอยู่
หลายคนอยู่
แม่น
ยังบ่มีผู้ถือถือใจบ่
แม่น
ยังดมกันไปก่อน <laughs> คิดว่ามีอ่านั่นละบ่วะมีคนถือใจละบ่วะก็คือล่มกันไปเรื่อยๆ
โดย แม่น
อืมคือเปิดใจแต่ลนแหละ
<laughs>
<laughs> ข้าวชุกลายเพราะอยู่นะ
ก็สุกแล้ว
อืมเบิดทงเลยบ่
แม่น แบบบ่เบิดทุ่งแบบลามไร่หั้นแหละ มันแม่น
อืม เข้ากลางเขาโลแน่เนาะ
แม่น
อืมบัดเวลาเกี่ยวเข่าได้สะ
เวลาเกี่ยวข้าวก็
เกี่ยว หยุดบ่
หยุดก็บ่หลาย ลามมื้อหั้นแหละ
มาเกี่ยวเนาะ
แม่น
อืมเพิ่นบ่ได้ว่าจังใดบ่
อิหยังเกาะ
เพิ่นบ่ได้ว่าจั่งใดบ่อัน
หัวหน้าหั้นบ่
แม่นแม่นหัวหน้าเพิ่น
เพิ่นก็ให้ลาแบบมื้อหนึ่งสองมื้อหั้นนะเท่านั้น
ถ้าเราลาลนๆก็คือ
แม่น บ่ได้
บ่ได้เนาะ
กฎเพิ่นแนวนั้น แม่น
อืมต้องได้ออกแล้วเนาะ
แม่น
ถ้ามีเงินจ้างผู้ใดเนาะ
แม่น มีแต่จ้างแล้วก็
ประมาณเบิดเท่าไรถ้าจ้างนาเจ้านี่
เกี่ยว ก็หลายอยู่
จักพัน
กะบ่ได้หั้นนะ ปีนี้มันก็บ่คือเก่าเนาะ
ประมาณ งามกว่าเก่า
บ่
<laughs> เป็นจั่งใดจ้ะ
แบบว่าข้าวหั้นบ่
แม่น
อ๋อ ข้าวน่ะประมาณสี่ห้าสิบ แต่ก่อนลำเอาเบิดทุ่ง
โอ้บ่ถ้าสมมุติว่าเรา
หว่านนะ
เอาเงินจ้างเลยนี่
อ๋อ เงินจ้างหั้นบ่
แบบแล้วเลยนี่
ก็
ช่วยแม่นี่
เบิดหลายเติบหั้นแหละ แต่ก่อนก็
ประมาณจักพัน
แต่ก่อนก็ยังสี่ห้าพันเดะ
อืมประมาณห้าพันนี่พอแล้วบ่
กว่าเลย แม่น ก็บ่รู้ปีนี้ว่าสิแล้วหรือบ่
<laughs>
เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันก็บ่คือเก่า
อืมเพราะว่าเราก็ต้องจ้างแพงช่วงนี้เนาะอ่าปีแต่ก่อนก็คือเราจ้างก็บ่ค่อยแพงหาห้าหกสิบ
ก็ยังบ่รู้ แม่น แม่น แม่น
ก็คือก็เจ้าก็มาเกี่ยว ก็คือรอบนี้ก็คือเป็นแสนเป็นแสนปลายพู้นแหล้วเนาะ
แม่น อือ แม่น บ่คือเก่า
แม่นแม่นอืมเฮ็ดหยังซะกินมื้อนี้
เพิ่นว่าสิปิ้งปลาบ่
ปิ้งปลา
แม่น
ซื้อเอาบ่
แม่น
ปลาหยังปลาดุก
แม่น ปลาดุกปลาหยังนี่แหละ
อืมโลเท่าใดปลาเดี๋ยวนี้
สามสิบ
บ่ได้ซื้อแต่ลนได้
บ่ สามสิบ
ถ้าเป็นปลานิลได้ซะ
สามสิบสี่สิบ แพงปลานิลน่ะ แม่น
อืม
ปลาตัวใหญ่เลย
มาเผาแล้วเนาะ
อืม แม่น
<laughs> เฮ็ดน้ำจิ้มคักๆนึ่งผักแหน่เจ้าบ่ไปตลาด
แม่น แม่น
อืมไปกับไผนะ
ไปก็ได้ บางทีก็ไปผู้เดียว
อืมไปผู้เดียวเฒ่าแม่บ่ได้ไปนำ
แม่น
อยู่เรือนเนาะถ้าว่าเกี่ยวข้าวเลยจ้ะ
เกี่ยวข้าวก็ไปนา
ไปนอนนาบ่
แม่น
นอนนาไผนอนนา
แม่น ก็ บางทีก็เราคือหยังนี่แหละ ออกจากโรงงานก็ไปนอน
อืม
เลาสองคน
นอนกับ
แม่น สามคนทั้งหลานน้อย
โอ้นอนเผาข้าวอันนี้เนาะ
แม่น แถวแล้วพู้นแหล้วจั่งเข้ามา
เถียงใหญ่บ่เถียงนาเจ้า
ก็บ่ใหญ่ปานใด
<laughs> เผาข้าวอันนี้เนาะ
แม่น
ผู้ใดจนนาก็บ่ได้ไกลบ่นาเจ้า
ก็ไกล ย่างไปประมาณชั่วโมงกว่า แล้วก็คันว่าผู้ใดืย่างช้านี่ก็สองชั่วโมง
อ ม ลงไปทางไหนนะเวลาเจ้าลงมา
ลงไปทางที่ลัดทางทุ่งนาไปเลย
อืม
แบบทางทางว่ามันสิโค้งหั้นนะ
อืมถ้าว่ารถ
นา ลัดทุ่งไป แม่น ต้องได้ย่าง
ตื่นเช้ามาก็คือถ้าว่าเราสิไปเฮ็ดเวียกก็คือไปลัดรถอยู่หั้น
แม่น
อืมจักคนน่ะอยู่บ้านเราไปเฮ็ดเวียกงานก้อง
อือ เดี๋ยวนี้สองสามคนเขาออกเบิดแหละ แต่ก่อนน่ะเป็นสิบกว่า
เป็นหยังคือว่าออก
บ่รู้แบบบ่เมื่อยแบบอิหยังหั้นแหละเงินเดือนมันก็น้อยแล้วเขาก็ออกไป
โอ
ไปเฮ็ด้ แนวอื่นอิหยังไปดีกว่าเขา
แต่ละปีเพิ่นบ่ขึ้นให้ก็เลยออก
แม่นเมื่อยเดะอยู่เป็นสิบปีก็มีผู้ลางคนก็
อืมเมื่อย อยู่เป็นสิบ
แล้วก็เมื่อย
กว่าปีหักเงินเดือนประมาณเท่าใด
แม่น แม่นเงินเดือนก็ประมาณลื่นแบบน้องใหม่แบบเขาบ่ได้ลื่นหลายหรอก
เดือนเล็กน้อย
ลื่นกันเล็กน้อยแม่น
อืมถ้าว่าเราไปเฮ็ดงานอยู่ไทยปีหนึ่งก็
แม่น
ถ้าว่าเราเก็บในก็ได้เรือนเป็นหลังเนาะ
แม่น
แต่ว่าเราเฮ็ดอยู่นี่พอได้แต่ซื้อกิน
แบบว่าอยู่แม่นอยู่สิบปีแล้วก็บ่ได้หยังผู้ลางคนก็
อืม
ได้เด็กน้อยหั้นนะเขาว่า ก็เมื่อยเขาว่า
แม่นแม่น
ขนาดเข้ายังบ่ทันฮอดปียังเมื่อยเลย
อ้าวเจ้ายังบ่ได้ฮอดปีบ่นี่
ยัง ยังบ่ฮอดซ้ำ
อืม
แปดเก้าเดือนอยู่ เจ็ดแปดเดือน
บ่ท้อแหละเนาะ
แม่น
<laughs>
ท้อแหละ แบบบ่สบายแหน่มันยังแบบ
อื มเอาเป็นหยังซะเจ้าคือบ่ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยบ่นำอ้ายบ่คือน้องเจ้า
บ่ นำเอื้อยหั้นบ่
อืม
บ่ได้ไปเพราะว่าอยู่นำแม่นี่แหละ
อืม
แต่ก่อนก็ว่าสิไปอยู่ ถ้าพ่อยังแบบว่าอยู่ให้อยู่สองคนเพิ่นน่ะนะ
แม่นอันนี้ก็คือเฒ่าแม่อยู่ผู้เดียวก็เลยอยู่
แม่น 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 จำเป็นก็เลยอยู่นะ
อืม โดยโดย
เพราะว่ามันทางนี้เนาะ
แม่น
หัวก็บ่
ก็เลยอยู่เป็นหมู่แม่
ยังบ่ได้สระจ้ะ แม่น
แม่อยู่ผู้เดียวแน่ที่บะเพิ่นแน่เนาะ
แม่น
<laughs> ลูกชาวละผู้เดียวก็สิไปปะสิไปทำงานปะก็แม่อยู่ผู้เดียว
แม่น
ถ้าว่าให้เพิ่นอยู่แบบว่าบ่ได้เฮ็ดนาเนาะหรือว่านานี่ปะให้กับเจ้าเฮ็ด
แม่น แม่นปะเลย
อยู่กับหลานก็ถ้าว่าเราได้เงินเราส่งมาแล้วก็บ่ต้องให้เพิ่นเฮ็ดนานี่ก็
แม่น
ถือว่าโอเคอยู่เดะเราก็ส่งเงินมาให้เวลาเราเฮ็ดงานได้ได้เงิน
ก็แบบว่า ปะเพิ่นก็แบบพาไปหั้นไปนี่นะ ยาม ยามเจ็บเป็นหั้นนะ มันบ่มีพา ไผพาไปหั้นนะยาก
โอ้โดยโดย
แม่น มันก็เลยยาก
บัดเอื้อยเจ้าได้ค่ะเอื้อยเจ้าผู้เฮือนใกล้นะ
เอื้อยก็แบบว่า เพิ่นนอนนาแม่นหยังเนาะ แบบบ่ได้อยู่ในครอบครัวแบบในเรือนเราเองแล้วแยกกันแล้วนะ
อืม บ่แบบตกแลงเพิ่นก็นอนเรือนบ่
ก็ บางมื้อเพิ่นก็นอน บางมื้อเพิ่นก็อยู่นาอืม
จักหน่อยก็เซาเป็นไข้เป็นหวัดเป็นไอช่วงนี้ก็ลำบากแหน่
โดย อือ อือ
<laughs> ก็เจ้าเป็นไข้หลายเนาะ
แม่น หลายช่วงนี้
อืมเป็นหวัดเป็นไอ
แม่น เพราะว่าหัวลมมันก็ออกแล้วเดะ อากาศเปลี่ยนนะ
แม่นมีแต่หนาวไปแต่มื้อแล้วบัดนี้เนาะ
แม่น
<laughs> พู้นแหละอดเอาพู้นแหละอ่าเดือนหยังเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกแล้วเนาะ
อือ เพื่อสิฮอดเนาะ
แม่น
ยังโดนเติบ
แม่นช่วงนี้ก็มาค่ำในก็หนาวในก็ต้มน้ำเลย
แม่น อันนี้น่ะธรรมดาส่ำนี้ กว่านี้นะ
แม่น
มันสิหนาวแรงกว่านี้แม่น
กำลังเริ่มเด้
กำลังเริ่ม
<laughs> เสื้อกันหนาวแล้วเนาะก็เจ้ามาขายช่วงนี้ได้ขายดี
แม่น เสื้อกันหนาว
อีกจักมื้อไปเกี่ยวข้าวนะ
อีกประมาณอาทิตย์หน้าคันว่าเป็นไปได้แบบว่าฝนอิหยังบ่ตกนะ แบบพังเบิ่งฝนก่อนนะ
เพราะว่าย้านฝนตก
ข้าวก็ยังแบบยังบ่แก่คักปานใด
อืม
มันหากำลังอั่นแบบว่าพอดีแบบปานกลางนี่นะ ทันได้พอเกี่ยว
<laughs>
แม่น
กองไว้แล้วเนาะปั่นบัดเดียว
แม่น ปั่นบาทเดียว
จักสอบนะเพิ่นเอานะ
บ่รู้เด้อปีกายนี้จักว่าซาวสอบ ต่อสอบหนึ่งบ่
อืม
ปีนี้บ่รู้
ปรับขึ้นอีกน้ำเงินจักเนาะ
แม่นคือสิปรับขึ้นอีกแม่น
<laughs> น้ำมันแพงเด้
บ่บ่คือเก่าดอก <laughs> อิหยังก็
ช่วงนี้ก็น้ำมันก็สิเบิดแล้วบ่
แม่น
น้ำมันก็สิขาดแล้วบ่
แม่นแม่น
สิได้ซื้อตุนน้ำมันไว้อีกเด้
อื้อ ผู้ใดซื้อหลายเนาะ
อืม
ผู้ใดซื้อน้อยก็คือว่านะซื้อไว้เนาะ
เลยเป็นได้โทรศัพท์เจ้าเปลี่ยนนะบ่เปลี่ยนใช้ละเก่าแล้ว
ดักเก้าหั้นแหละมันหักเปลือง
เปลือง
แรงอยู่แต่ว่ามันแบบสองมื้อหั้นนะ
อืมเน็ตนี่คือเฮาเติมนี่ปกติเจ้าใช้ลักหยังลักเจ็ดบ่แต่ก่อน
เทื่อหนึ่ง แม่น ดักเจ็ดแต่ก่อนน่ะ
ได้จักมื้อ
ดักเจ็ดนั่นประมาณได้สี่ห้ามื้อนี่แหละ
อืมแต่มัน
แต่ว่ามันช้าแรงก็เลยแบบแม่น
ช้า แต่ว่าเปลี่ยนใช้ลักเก่าเลยซะ
ดักเก้านี่แรงอยู่
แพงอยู่แต่
หากบ่ได้สู้เติมรายเดือนเนาะ มีแต่เติมแบบเป็นมื้อหั้นนะ เป็นบัตรเทื่อละใบหั้นนะ
อืม เอ้าเจ้าคือบ่ให้เติมเป็นรายเดือน
แม่น บ่ได้เติม
อืมกินหลายเบิดไวแล้วเนาะ
แม่นแม่น สองมื้อ
<laughs> เติมเนาะมันก็ไข่อยู่ล่ะบ่ะ
มันก็แรงอยู่แต่ว่ามันก็เบิดไวคือว่าหั้นแหละ
อื มแต่ยังบ่ได้ซื้อเครื่องใหม่บ่
แม่น
เครื่องเก่า
แม่น
ก็ยังอันนั่นคือเก่าโทรศัพท์เนาะบ่ได้สะดุดล่ะบ่ะ
มันก็สะดุดนั่นแหละแบบว่าโทรมาอิหยังแชตมันก็แบบ LINE ไปเลย <laughs> แม่น
ต้องรอซื้อเครื่องใหม่พู้นแหล้วเนาะ
แม่น
อืมแต่ก่อนคือว่าสะดุดเรื่อยแท้ก็เวลาทางอ้ายเพิ่นโทรมาได้สะแบบได้ยินชัดเจนอยู่บ่
ก็บางเทื่อก็บ่ได้ยินปานใดเพราะว่ามันก็แบบตัดไปนะบางเทื่อโทรมาก็แบบเรากดไปก็มันก็แบบบ่ได้หั้นนะเพื่อมันสิได้นั่นแบบ
อื ม
ต้องกดหลายหลาย
แบบนี้แบบนี้
แม่นโทรศัพท์มันแบบเหลอแรงแล้วนะมัน
บ่ได้ขอน้ำอ้ายเพิ่นบ่เวลาเพิ่นอ้ายเพิ่นโทรมาดิ
แม่น บ่ บ่ได้ขอ
<laughs> อืมบ่จ้างขอแล้วเนาะ
แม่น
<laughs> มีแต่หาเงินเก็บเองซื้อเอง ปกติถ้าว่าเครื่องหนึงนี่สองพัน สามพันนี่ก็มีอยู่แล้วเนาะ
อืม มีอยู่
แต่ความทนทานนี่ค่ะ
ทนทานบ่ปานใด
บ่ปานใด
แม่น
อืมหากเจ้ามักนี่อีอีห่อหยังปกติ
แต่ก่อนมีแต่ใช้ Samsung แต่ก่อน
อืมบัดเครื่องที่ของเจ้าใช้คุมื้อนี้เด้
แม่นก็ Samsung มื้อนี้
อืมแต่คือว่าแหละเนาะมันดนเลยเนาะ
แม่น มันโดนแล้ว
เพิ่นซื้อมาฝากบ่อยู่ฝั่งไทย
แม่น
ถ้าว่าซื้ออยู่ลาวเรานี่ก็เพิ่นอ่าเอามาก็เสียภาษีแน่เนาะก็
แม่น เสียภาษี
ก็อยากแพงแน่ ถ้าถูกๆแน่มันก็บ่ค่อยดี แวตอิหยังก็บ่ค่อยยืม
แม่นแม่น
ยังบ่ได้กินข้าวบ่นี่
ยัง <chuckles> ข้าวแลง
เฒ่าแม่กำลังเฮ็ดอยู่เนาะ
แม่น
อืมเป็นไข้ได้จักมื้อแล้วเจ้านะ
ทิศปลายแล้ว
ทิศปลาย
แม่น ทิศที่สองนี่ <chuckles>
อื ม
ก็แต่ลาเวียกมา
ลาเบียกมาเลย
แม่น
ลาเบียกมานี่ก็คือบ่ได้เงินเลย
แม่น บ่ได้เลย
อ่ะปกตินี่ถ้าอยู่ในโรงงานเนาะถ้าอยู่ในโรงงานหรือว่าเฮาลานี่ก็ต้องอ่าก็เจ้าให้รายเดือนเนาะก็ต้องได้
แม่น บ่ได้ เพราะว่าแบบเราขาดแบบเขาก็บ่ได้ตัดเราออกซื่อซื่อหั้นนะ
อืม
ได้ก็คือสิเด็กน้อยนี่แหละเขาให้บ่ได้หลาย
แค่ว่าลา
แม่นแม่น ลาเดะ
อืม
แต่ว่าเขาบ่ตัดจากออกจากโรงงานเท่านั้น
<laughs> เท่าใดฮะถ้าเฮาช่วงแบบเฮาแบบนี้ได้ประมาณจักแสน
บ่รู้เดะบ่เคยขาดจักเทื่อ
อืมแต่ก็ไปตลอด
บ่เคยขาดหลายปานนี้แม่น แบบบ่ไปก็มื้อหนึ่งสองมื้อบ่ อันนี้หลายมื้อแรง
อืม หลายมื้อแฮง
เป็นสองอาทิตย์นี่แหละ
คือเพิ่นก็สิบ่ไล่ออกหรอก
อืม
<laughs> คนงานประมาณจักร้อยนะอยู่ในโรงงาน
หลายอยู่ประมาณห้าหกร้อยพู้น
อืม อยู่หันบ่
แม่น แต่ก่อนก็หลาย แต่ว่าเขาออกนำ
เป็นคนไทยบ่เพิ่นมาลงทุนอยู่พี่บ่
แม่น คนไทยแล้วก็คนญี่ปุ่น จักคนอิหยังแหละ
อืม
บ่ค่อยรู้หลายดอก หาก็เข้าไป
แต่เพิ่นจ้างถูกเนาะปก
แม่น
ปกตินี่ก็เขาเจ้าสิจ้างแพงเด้
แม่นแม่น
บัดเฮาข้ามไปอ่าอยู่ฝั่งไทยอ่ะ
แม่น
ตีเป็นเงินอ่าเงินไทยเนาะก็ได้อ่าหลักหมื่น
แม่นหลักหมื่น
หรือว่าแปดเก้าพัน
อย่างน้อยก็แปดเก้าพันเขาเจ้าว่า
อันนี้อันนี้ถือว่าพันปลายเนาะ
แม่น
ห้าหกแสนนี่พันปลายถ้า
เงินเดือนมันต่ำ
ได้อยู่บ่ล้านหนึ่งปกติ
ก็คันว่าไปแบบ มาเลิกทุกมื้ออยู่โอก็เกือบล้านอยู่ แต่ว่า
ถ้าว่าเราบ่เฮ็ดโอถ้าว่าเราไปแบบ
บ่ ได้
คุมื้อนี่
ประมาณหก เจ็ดแปดแสนนี่แหละ
พันพันกว่าบาทเนาะ
หลายสุดแม่น แปดแสน
บ่ฮอด บ่ฮอดสองพันนะถ้า
บ่บ่ฮอด
อืมคือว่าได้เนาะเราเลือกบ่ได้
แม่น
สิไปเฮ็ดอ่าอยู่ฝั่งพุ่นก็
แม่น
ทางแม่ก็อยู่ผู้เดียว
แบบคนเขาจำเป็นอิหยังหั้นแหละ เขาอยู่ในโรงงาน
อืม บ่เป็นหยัง
สิค่ำแล้วเด้อ
แม่น
<chuckles>
มาค่ำคู่มื้อ
แม่นแม่น <chuckles>
<laughs> มามื้อใดก็ค่ำ อืม สปาบ่ได้ไปตลาดนำบ่มื้อนี้
บ่บ่ได้ไปแม่น
เพิ่นขายเครื่องเนาะ
เพิ่นขายเครื่องเพิ่น
เพิ่นก็ได้เงินเดือนเท่าไหร่นะอยู่
ก็ล้านกว่าก็กว่าเราอยู่เพิ่นน่ะ แม่น
เพราะว่าใกล้ก็ใกล้อีกเนาะ
แม่น กว่าเราอยู่เพิ่นน่ะ
อืม
ดีแบบหนึ่งมาแล้วก็แบบนั่งเด้ งานนั่ง เราบ่ได้ยืนคือเรา
แม่นเจ้าวัด
แม่น
หาหกแสน
แม่น ยืนเบิดมื้อเลย
อืมอันนี้ละวัดถ้าว่ามีคนเข้าไปซื้อของละวัด
แม่น
ขายเด็กน้อย
แม่น มีแต่ย่างตอนนั้นแหละ
อืมโดยโดยรุ่นเดียวกันบ่
แม่น รุ่นเดียวกัน
หมู่เดียวกันเลย
แม่น
<laughs> เพิ่นมีหนุ่มๆแล้วบ่
อือ เพิ่นก็คือสิมีแล้ว เพิ่นเห็นเพิ่นว่าปิดใจแล้วอะ
เพิ่นปิดใจแล้วบ่
แม่น
<laughs> โอ้เป็นหยัง
แม่น
เหลือแต่เฮานี่แหละ <laughs> เปิดตลอดเนาะอ่ะเดี๋ยวจังใดก็เดี๋ยวให้เจ้าไปหาอาบน้ำก่อน
อือ โดยแม่น
อาบแล้วบ่น้ำนี่
ยัง
ยังเนาะจะหน่อยค่ำกว่านี้หนาวได้นี่
แม่น หนาว <chuckles>
หาอาบน้ำหากินข้าวได้เนาะ
แม่น
โดยมื้อหน้าสิแวะมาใหม่เช้าไวๆไปทำงานเนาะจะหน่อยอยู่ดนๆใดเพิ่นไล่ออกโอ้ยแล้วแหละ
โดย ขอบใจ อืมแม่น
<laughs>
ไล่ออกอีหลีแหละ
แม่นบ่มีเงินจ่ายแล้วเนาะหาเงินจ้างอะกะเจ้ามาเกี่ยวข้าวช่วยเฒ่าแม่
แม่น
เป็นกำลังใจให้เด้อขอให้มีหนุ่มๆเนาะเข้ามา
<clears throat> แม่น โดย โดย
ฮักจริงหวังแต่ง
อืม
มีจักคนเดียวนี่
มีบ่หลาย <chuckles>
บ่หลายจักคนในใจแบบเฮามักนี่
แม่น ในใจหั้นเบาะ สี่ห้าคนนี่แหละ
อืมเพิ่นยังมีสี่ห้าคนอยู่คิดว่าเพิ่นเลือกไว้แล้วได้จักคนนี่เนาะคือเปิดใจแต่โลนแล้วเนาะอ่ะจังใดก็เป็นกำลังใจให้เด้อจ้ะเด้อ
แม่น บ่ แม่น
อ่ะจังใดก็กลับก่อนเด้อจ้ะเด้อ
โดย โดย
โดยสบายด
โดย สีบายดี
สบายดีเนาะโดย
อือ
ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็สาวบัวก็แวะมาหาทางสาวบุญมีเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะทางสาวบุญมีเพิ่นก็อยู่เฮือนก็บ่ค่อยสบายช่วงนี้ก็เป็นหวัดเป็นไอเนาะก็หลายคู่หลายคนเป็นไข้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ช่วงนี้ก็หัวลมออกแน่ก็หลายคู่หลายคนก็บ่ค่อยสบายเป็นหวัดเป็นไออ่านี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวบัวมาก็ช่วงแดงๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวบัวก็บ่ได้มาหาทางสาวบุญมีนี่แต่ลนแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือตอนนี้ก็ทางสาวบุญมีก็ถือว่ายังคุยกับหนุ่มไทยหรือว่าหนุ่มลาวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ยังบ่มีอาคนที่มักฮักในใจแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ยังลมกันไปก่อนเนาะจังใดก็เป็นกำลังใจให้ทางสาวบุญมีเพิ่นเด้อเนาะเพราะว่าทางสาวบุญมีนี่ก็เปิดใจแต่ลนแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ยังบ่มีคนคู่ใจอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยจังใดก็เป็นกำลังใจให้เพิ่นอ่ะจังใดก็สาวบัวก็สิได้กลับก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ฝากติดตามสาวบัวในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์พอมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะสาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี